โอ้ยิงกาวเลยบ่หัวหน้านี่ รอยเชื่อมนี่ไหม
ครับ
โอ้ได้การได้การ โอ้มื้อนี้ก็แล้วตัวนี้เนาะ แล้วบ่มื้อนี้
ถ้าเขาเอาตัวนั้นเขาว่ามันเป็นสีนั้นกับสีนั้นนั่นแหละเนาะ ถ้าเราไม่ซักเขาซัก มันก็นี่มันพยักดำเพราะจะคักอยู่
เอาแบบกลางๆไปบ่แดงหลาย เบาๆนะ โทรไปถามตัวเบิ่งไป
ก็คือไม่ประค่านะครับ มันก็ มันที่มันดำน่ะคือเฮาท่า
โอ้ก็งามอยู่ในตัดขอบแล้วเนาะ มันโคมนี่มันน้ำหนักมันหลายนะ ก็เลยได้ใส่อัน ซิลิโคนตัวนี้นะ มันนึบ น้ำหนักหลายดีโคมมันตัวนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวจึงลำเบิ่งแล้วจึงลำอีกก็ได้
ไปเดินหน้าเนาะ ไป
นะครับเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ
ไปโคราช
พระอาจารย์ก็ยิ้มผลงาน สุดยอด
ทาน
โอ้ผมไปสกรีนอยู่บ้านนาขามขักเลยครับ โอ้กระเจ้าของไปข้าวสีสกรีนเข้าไป งาม
นี่ครับขอบ
สาดสกรีน รอตกตก โอ้ยลงจังหวะโอ้ยกูตายแล้ว นี่
ผนังนี้ก็จะทานะครับผนังนี้ครับ
เบี้ยเขาสูง พิการ
ทาหน้าผนังก่อน ขอบข้างก็เก็บรายละเอียด ปัดจากฝ้าเพดานลงมา
ยิงยาวเลย
นี่ครับนี่ เก็บนะครับเก็บตีนไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารอปัจจัย สักระยะ นะครับก็จะได้ทำการทาสีใหม่ ตรงนี้นะครับจะทำการเก็บ เป็นลักษณะเหมือนตีเส้นตรงแล้วก็ทาสี วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ นี่ครับสุดยอดสวยงาม ดูฝั่งนี้ก็มีแล้วนะครับนะซึ่งเป็นประตูอลูมิเนียมนะครับ เป็นบานอลูมิเนียมแบบ เลื่อน เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มีประตูนะครับว่าจะเป็นประตูลักษณะไหน นี่ทีมช่างนะครับนะกำลังเคร่งเครียดกับการทำงาน ด้านนี้ก็เก็บรายละเอียด นะครับ นี่ก็เป็นบานเลื่อนเหมือนกัน
มันไหนวะมันไหนวะ
ฝั่งนี้ก็ก่อแล้วนะครับ <coughs> ซึ่งก็ ก่อไว้รอทำประตูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูนะครับไว้กัน น้องหมาน้องแมวนะครับเวลาวิ จะเยอะ สกิมเรียบร้อยเนาะห้อยต่อเนาะ
อะไรครับ
เอาแดบยิงเลยเนาะ แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ เก็บงานทาแป๊บ เสาก็ ลงสี จะเป็นสีไม้มะค่านะครับ จะพาไปดูนะครับ เสาวันที่ถ่ายวิดีโอวันนั้น นะครับ นี่เสา ปูนนะครับ แบบปูนปั้น ซึ่งได้ทำเสร็จรอแค่ทาสีวันนี้ นะครับ ประตูก็มีเสาแล้วนะครับ จะเป็นเสาไม้นะครับ ที่ไปลากมาวันนั้นนะครับ ได้ลงคลิปสั้นให้ FC ได้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8ตรงนี้ก็จะทำประโยชน์ อาจจะเป็นห้องเล็กๆนะครับ เป็นไม้แดงนะครับ ซึ่งก็มีผู้ ที่มีจิตศรัทธานะครับ ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธา ก็ ทำการ ถวายพระอาจารย์ นะครับ ก็จะเป็นประตูทางเข้าตรงนี้นะครับ เพราะอาจารย์ชอบเป็นแบบ ไม้นะครับ แบบ มันบ้านนะครับ ก็เลย เอาไม้ตัวนี้มาทำ อีกอย่างหนึ่งมันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าอาจารย์ได้ทำ ไปเยอะแล้วนะครับ ในแบบลักษณะคือ มีเท่าไหร่ทำเท่านั้น ก็มาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับ หลังจากที่ ผม หายจากถูกรถชน ก็ ลุกได้ก็มา ดูงานครับ ให้ ทีมช่างสีเข้ามานะครับ กับช่างก่อ ฉาบกั้นผนังเข้ามา ดูงานวันนี้ก็โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
จะได้เข้าเนี่ยอ๋อ ว่าถามทาง ไม่เอาข้างหลังได้หรอ